ราศีเมถุน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในเดือนมิถุนายนปี 2565 ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็กำลังจะกลับมาเดินหน้าได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณเริ่มเดินหน้าต่อไป อะไรที่มันเคยอยู่นิ่งๆ คุณก็จะมีทิศทางที่ไปไกลได้มากขึ้น ในวันที่ 7 มิถุนายน ดาวพุธก็จะย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพวินาศของดวงชะตา ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งมาจากภพพันธุ คุณก็อาจจะได้ไปหุ้นส่วนไปทำอะไรกับเพื่อน แต่การที่ดาวพุธนะคะอยู่ในวินาศ คุณก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจผิดพลาดด้วยนะคะ การที่ดาวพุธเป็นวินาศบางทีมันก็จะมีบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่าย หรือว่าอ่อนแอกว่าปกติก็ได้ แต่วินาศนะคะในอีกความหมายก็คือหมายถึงความลับเบื้องหลังหรือว่าต่างประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ก็แปลได้ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้เงินแบบไม่เปิดเผย หลายคนก็อาจจะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศจากคนทางไกล หรือว่าตัวคุณเองก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลก็ได้ วันที่ 13 มิถุนายน ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพสุภะ คุณก็มีโอกาสจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะได้รับชื่อเสียงมีความสำเร็จเข้ามาแบบไม่คาดฝัน วันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และก็ยังมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูง จะมีโชคดีนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง ก่อนวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ก็ยังโคจรอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ ถึงแม้ดาวศุกร์นะคะจะมีมาตรฐานที่เป็นประ ก็ถือว่ายังส่งผลดีกับคุณในเรื่องของการเงิน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากได้ ภาพรวมเดือนมิถุนายนนี้ถือได้ว่าดวงดาวยังหนุนส่งดวงชะตาของคุณให้พบกับความก้าวหน้าความสำเร็จ พอหลังวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ ดาวอังคารก็จะย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะ และดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็จะโคจรเป็นเกษตรเช่นกัน ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ส่วนด้านการงานนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรเป็นเกษตร ดังนั้นก็ถือว่าคุณยังเป็นราศีที่มีความมั่นคงเข้มแข็งในเรื่องของการงาน ก่อนวันที่ 26 มิถุนายน ดาวอังคารก็ยังโคจรอยู่ในเรือนการงานนะคะ ร่วมกับดาวพฤหัส ส่งผลให้ชาวราศีเมถุนมีโชคดีเกี่ยวกับงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหางานย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดาวอังคารเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความขยันนะคะ แต่ว่าดาวอังคารอีกดวงมาจากภพอริ คุณก็จะต้องเจองานที่ยากๆ งานที่ต้องไปแก้ไขปัญหา งานที่ท้าทายบ้าง มันจะมีอะไรมาให้คุณได้ทำตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ส่วนดาวอาทิตย์ที่โคจรทับลัคนาราศีเกิดได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็เรียกว่าโชคดีจะมาถึงตัว จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ เมื่อถึงคราวที่คุณมีปัญหาก็จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือ แต่การที่ดาวพุธอยู่ในวินาศก็ขอให้คุณระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าการต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินของคุณก็ยังดีอยู่นะคะ และดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศในช่วงวันที่ 19 มิถุนายน คุณจะมีโชคแบบไม่คาดฝัน และขณะเดียวกันคุณก็จะมีรายจ่ายแบบไม่คาดฝันเช่นกัน แต่ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่าคุณยังหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ หากคุณยังติดขัดก็จะพบทางออกได้ในที่สุด และสิ่งที่โดดเด่นสำหรับเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นราศีที่ดวงดี และคุณก็ยังมีดาวพระเกตุที่ส่งพลังมาให้กับดาวพระราหู สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคแล้วก็นำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอน ด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเป็นเกษตรในเรือนกัมมะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็จะรักกันดีแล้วก็ดูแลกันดี เอาใจใส่กันดี คู่ของคุณจะคอยช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสดคุณก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจในที่ทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะเคยเรียนด้วยกันแบบนี้ก็ได้ คนที่เข้ามาอาจจะมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเงียบขรึมอะไรประมาณนี้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ